สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะบอก วิธีการบรรเทาอาการคันจาก ในกรณีที่คุณโดนหมามุ้ยนะครับ นี่คือหมามุ้ยนะครับ หรือคนอีสานเรียกว่าตำแย ฤทธิ์เดชของมันนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับ วันนี้นะครับผมจะลอง ใช้หมามุ้ยเนี่ยทาลงไปกับมือนะครับ แล้วจะ บอกวิธีแก้นะครับ ในกรณีที่คุณเข้าป่านะถ้าคุณเข้าไปโดนมันเนี่ยครับ เมื่อโดนมันจะคันมากครับ คัน และไม่รู้ไม่รู้ทางแก้ก็ต้องรอจนมันหมดฤทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาบอกนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผมจะลองทาไปบน มือของผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเริ่มคันแล้วครับ ยิบยิบแล้วครับ นี่ครับ คราวนี้นะครับวิธีแก้นะครับแก้ยังไงครับ คันแล้วครับ วิธีแก้ ให้นำเครือตำลึงครับนี่ครับใบตำลึง นะครับคันแล้วครับ ให้นำใบตำลึง ถูเลยครับ ถูเหมือนเราเกานั่นแหละครับ เพราะมันจะบรรเทาอาการคันลงนะครับไม่ใช่ว่าหายเลยไม่ใช่ครับแต่ว่า หนักจะเป็นเบาครับ เบาก็จะเป็นบางครับ ทาทานานๆก็มันก็จะจางหายไปนะครับ คือถ้าเราถ้าเรารอมันหมดฤทธิ์ของมันเนี่ย มันต้องใช้เวลานานนะครับหมามุ้ยนี่ครับ ยิ่งหมามุ้ยแห้งอย่างนี้เราไม่ต้องพูดถึงความคันครับ คันมากครับ โคตรคันนะครับ หรือถ้าในกรณีที่คุณไม่มีเครือตำลึงหรือใบตำลึงนะครับ ให้เอาดินเปียกๆนะครับ เพราะดินมันหาง่าย มันก็จะบรรเทาอาการคันได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ ช้าหน่อยครับ นี่ครับท้ายเป็นน้ำเลยนะครับ ครับเท่านี้ก็จะบรรเทาอาการคันลงได้นะครับ แต่ก็ยังคันอยู่นะครับแต่ว่า ก็เบาหน่อยครับ ไม่คันเหมือนปล่อยให้มันคันหมดฤทธิ์โอ้แย่มากเลยครับอย่างนั้น นี่ครับคันครับยังคันอยู่นะครับ แต่ก็ยังดีครับ นี่ครับเครือตำลึงธรรมดาเรานี่แหละครับ สักพักหนึ่งมันก็จะหายนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ